สาเหตุที่ว่าต้องรวมกลุ่มเนี่ยเพราะแม่ค้านะคะที่ว่าเข้ามาซื้อในหมู่บ้านนะคะจะกดราคาครับจะทำยังไงดีนะที่ว่าจะให้กะปิหรือ ของที่เราทำเนี่ยมันมีมูลค่าที่ว่าเยอะกว่าที่เป็นอยู่ยี่สิบสามสิบก็ต้องขายไปขายไปอย่างนั้นแหละค่ะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วคือว่าห้าสิบหกสิบ
พอแม่ค้ามานี่ต้องรีบขายเลยแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วมาที่กลุ่มเลย กลุ่มรับซื้อเลยเพราะเดี๋ยวนี้กลุ่มตั้งราคาได้เองเราก็เชื่อมโยงกับกองทุนหมู่บ้าน ได้เงินประชารัฐมาหนึ่งก้อน ถ้าใครขาดเหลืออะไรมาที่สมาชิกได้เลย ในราคาดอกเบี้ยที่ที่แย่ที่ต่ำสุดๆเพราะว่าเราจะได้ช่วยช่วยกับกลุ่มคนที่จะมาเป็นสมาชิกเราต้องออมด้วยนะคะ เป็นค่าหุ้นของเรา ตั้งแต่รวมกลุ่มมานี่ดีมากเลย ยอมรับชาวบ้านมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น จากเมื่อก่อนนี้โอ้โหได้มานี่ต้องมีค่าดอกเบี้ยค่าอะไรแล้วแต่ละแต่ตอนนี้เมื่อก่อนนี้ต้องรีบขายเลยนะพอแม่ค้ามานี่ต้องรีบขายเลยแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วมาที่กลุ่มเลย